มาจัดสถานที่ร้านค้ากันจ้า เฟิร์นต้นสับปะรดนะคะ นี้ดอกแพงพวย ดอกแพงพวยนี่ ปลูกง่าย ขยายพันธุ์ ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า เห็นต้นเล็กๆเขาเต็มแล้วต้นเล็กๆเขามาปลูกอะไรเนี่ยต้นสับปะรดประดับ นี่ค่ะ ก็จะมีต้นว่านสวยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ประดับ อย่าง กำลังออกดอกเลยจ้า เหมือนดอกกระเจียวไหมคะ ดอกว่านสวยงาม เนี่ยสับปะรดนี่ดอกของเขา อีกจะมีดอก เอ่อ มันมันมีอีกพันหนึ่งจะ เป็นเอ่อช่อชี้ขึ้นมาตรงกลางสูงนะคะ อันนี้ก็จะติดตรงต้นเลย มันมีหลายลายค่ะ ต้นสับปะรดนะ ทน สับปะรดประดับนะคะ สวนหย่อมสวยๆงามๆประดับร้านค้าของเรา หรือว่าสถานที่บ้าน บ้านสวยๆของเรานะ สวยงามจ้ะพี่น้องจ้า นำมาฝาก